โอ้ sorry
แล้วค่ะ
ผมถ้าของแก๊งของแก๊งดันให้ก็มันเป็นอะไรเป็นมีดมีดหรือไม้พูเนี่ยมีดมีดก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ปากหลาม แล้วเดี๋ยวผมก็นั่นแหละช่วยพี่ซูรูเสร็จเดี๋ยวพี่ชูรูค่อยมาช่วยปืน
แต่ของ
ซูรูครับไม่ใช่ชูรู
แต่ของแก๊งก็ต้องตามคิวนะ
ครับ
อ่า
ตามคิวอีกอีกนะอีกยาวไหมพี่คิวอะ
ยาว
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
พาโบน่าจะอีกสักพัก เพราะพาโบมาเอ้ยบาโฟมาหลังมาหลังพวก
ที่ผมมองว่าถ้าถ้าแบบว่าลุงจัดระบบใหม่แล้วอะลุงเอาเลยใครออนบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ใครแบบมีมีไฟอ่ะ
ไม่ไม่พวกนั้นกูจะเป็นเรื่องรถพวกนั้นกูจะมีรถให้ กูเตรียมไว้แล้ว
เรื่องรถ
ไม่มึงมีแล้วมึงมีแล้วมึงมีแล้ว
โอเคครับลุง
อ่าอันนี้คือผมให้สองคนนี้ช่วยกันดันอาวุธครับลุง
อืม
อืมสองคนนี้คือช่วยกันดันอาวุธตามที่ตัวเองอยากได้
คือพูดง่ายๆอ่ะแต่ก่อนมันจะแบกสองคนเติมใช่ไหม ที่จำของมันจะได้คือเนี่ยมันเหลือกูคนเดียวแล้วตอนนี้
ก็เลยไม่ให้ฟาร์มแยกละให้ฟาร์ม คู่กันแล้วกันช่วยกัน
มันอาจจะมันอาจจะไม่ได้เห็นปืนนะลุงแต่ว่ามันอาจจะแบบทำเต็มที่ที่สุดอะลุงเพราะว่ามันก็มีเงิน
ผมไม่รู้ขอให้เต็มที่แค่นั้นพอ เอางี้ตั้งเป้าหมายไปเลยครับว่าสิ้นเดือนได้ตั้งไว้งี้ก่อน ตั้งเป้าหมายเลยว่าสิ้นเดือนเราจะถือปืนอะ ตั้งตั้งตั้งไปอย่างนี้เลยเชื่อผมเถอะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไม่ได้เราไม่รู้แต่ตั้งไว้เลยว่าเราต้องได้
ครับ
มันจะมันจะมีมันจะมีวิธีหนึ่งนะที่ผมคิดออกสมมติว่าใครจะเอาอาวุธใช่ไหมให้แก๊งช่วยดันแก๊งจะลด เงินในส่วนของการส่งลงให้ แล้วก็แต่จะมีกำหนดให้คุณ ต้องถึงกำหนดถ้าไม่ถึงถ้าถึงกำหนดแล้วยังไม่ได้อะ รอบนั้นก็คือ ใช่ก็จะไม่ได้ช่วยดันแล้วก็ปล่อยเลย
ก็เดี๋ยวอันเรื่องเรื่องระบบตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเดี๋ยวไปคิดกันก่อนก็ได้ลุงอ่าแต่เบื้องต้นคือซูรูกับบาโฟ สิ้นเดือนถือปืนคนหนึ่ง ไม่ใครก็ใครอะสักคนอ่ะพุ่งคือเรา
ครับ
อ่า โอเคเนาะ
โอเคไหม
ได้ครับ
บาโฟอ่ะ
เดี๋ยวปากหลามต้องต่อยเลยพี่
มันเหลือกี่คน
มีดมันประมาณกี่เอ็มนะมีดอ่ะ
มีดมันประมาณสิบแปดเอ็ม
สิบแปด
ตอนนี้ได้เกินเพราะว่ากล่องอาวุธมันแพงขึ้น
กล่องอาวุธอ่ะพอมีพอมีอยู่
โอเคประมาณนี้แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
ก็ประมาณสิบเอ็ดล้านอ่ะค่ากล่องอาวุธอ่ะ
เออแม่งแพงกว่าเดิมเยอะไอ้เหี้ย
จะไปหนักตรงลิทคอยเนี่ย
ไม่ถ้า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 เป็นปืนอ่ะกล่องอาวุธแม่งสิบหกล้านเลย
ไม่ลิทคอย
ถ้าเลทถ้าเลทปัจจุบัน
เราปูนเราหาเอง
ใช่ คือปูนตอนเนี้ยที่มันดีอย่างเลยว่าลิทคอยของสำหรับเรามันจะถูกเพราะว่าเรามีปูนเยอะ
อืมเรามีปูนเองมันก็เหลือแค่เงิน
เงินกับกล่องอาวุธนี่แหละที่มันจะหนักหน่อยก็เออนั่นแหละ
เคพี่ซูรูเราหาฟาร์มหาตังค์ซื้อลิตคอยแก๊งพี่
โอเคครับ
ซื้อลิตคอยแก๊งซื้อกล่องแก๊ง
กล่องแก๊งพอมีช่วยอยู่อ่ะอยู่ไหนๆก็อยู่แล้ว
ครับ
นี่อ่ะคุยไปเลยไหม
อ๋อ
ทีเดียวเลย
อ่าได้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 
เออลุงที่ผมคุย
อยากอยู่ลิสใช่ไหม
เออคือช่วงนี้ผมผมคุยอันนี้แหละเรื่อง
อะไร
งานทำงานร้านอ่ะ
เออเออ
อืมมันมันน่าจะเป็นแบบวันเว้นวันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนสองวันคือ
อืม
ผมไปเอาแบบเอาแบบเหมือนเดวนายเขาทำมา แต่ว่าให้ให้เข้ามามาจองลูปใครที่เข้ามาจองลูปก็จะแบบได้ส่วนลดเงินที่ส่งไป มันจะเป็นการดึงคนด้วยดึงคนเข้ามาเพราะว่าถ้าลูปอะมันไม่จองตั้งแต่แรกอะมันสิบล้านอะ
ไม่กูมองว่าเราไม่ต้องส่วนเงินที่ส่งเลยให้เป็นลูปอ่าเข้าก็ลูปละหมื่นอย่างเงี้ยให้ไปเลย ลูปละห้าพัน
ก็หมายถึง
ให้เงิน
เงินที่ส่งไง
ให้มันให้เงินมันไปเลย เราไม่ต้องส่วนลดหรอกให้เงินไปเลยไม่งั้นมันสับสน คนเช็คเงินอ่ะมันสับสนยอดอ่ะ
มันไม่ยากเพราะว่ามันมันส่งอันนี้ได้ไง
ไม่สมมติว่ามันจองลูปใช่ไหม มันจองได้จริงก็รับเงิน จบ ดีไหมล่ะ
มันมันก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุได้ดี ก็ดีก็ได้แบบนั้นแต่ว่ารอบนี้เราส่งเท่าไหร่นะ
สองล้าน
ฮะสองล้านอีกแล้วบอก
ใช่อ๋อรอบใหม่เหรอรอบใหม่รอบถ้ารอบใหม่น่าจะให้เก็บแค่ แสนห้าไหมได้ล้านห้าไหม
ล้านห้าในกี่วันเนี่ย
เจ็ดวันพอสั้นระยะสั้น
เจ็ดวันล้านห้า
ไม่วันเอ้ยวันวันละแสนห้า
วันละแสนห้า สิบวัน
อืม
วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ
อืม
ยังไง
ทำไม ก็วันที่หนึ่งวันที่สิบ
อันนี้คือเข้าแก๊งล้วนเลยใช่ไหมเนี่ย
เข้าแก๊งล้วน
มัน
ก็อาจจะคืนนะห้าแสนก็ได้เอา
ก็เก็บวันละแสนไปเลยผมว่า
ไม่งั้นมันไม่มีไงมันจะไม่มีไง
จะเอาไปทำอะไร
ไม่ใช่มันพวกมันอ่ะจะไม่เก็บมันจะไม่มีเงิน
ไม่ก็ใช่ไงก็วันละแสนไปเลย
ไม่วันละแสนอะที่เหลือมันไม่มีเงินไงที่มึงเข้าใจความหมายกูไหมมันจะชิว
มันจะได้ไม่ลำบากมาตอนคืนเด้บาท
เออไม่คืนไม่ลำบากหรอกถ้ามันมีเงินใช้อ่ะ
ก็คิดว่ารับได้แหละเลยอยากทองไง
อืม
ก็ไม่ยากนะ ก็นั่นแหละ
ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเล่น story ไม่มีเงินอีกไอ้เหี้ยเพราะว่าสมมติว่าครบ
ห้าเนี่ยผมผมมองว่าก็ส่วนลดไปเลยลดแบบสองหมื่นเลยต่อล้านอ่ะ ก็ให้ไปได้สองหมื่นต่อล้านใครมาจองลูปได้ก่อน
แต่มันต้องทุกวันนะ
คุ้ม แต่ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก งานร้านอ่ะ
ให้มันหมื่นเดียวพอลอง test test ระบบก่อน ลูปจองลูป
เอาง่ายๆ
ให้หมื่นหนึ่ง
เอาง่ายวันหนึ่งถ้าลุงทีได้ได้ซิมการ์ดแค่ห้าสิบชิ้นต่อวันอ่ะ ก็เท่ากับลุงทีได้แม็กกระสุนห้าสิบแม็กต่อวัน
อืม
อืมนั่นแหละ
อืมตามนั้น
ยังไม่รวมกระดุมที่สามารถขายได้
ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการชุบการเอาตัวรอดการตีการอะไรอย่างเงี้ย แล้วห้าวันไหนเนี้ยลูกชิ้น ไปเล่นกับพวกผมหน่อย
โอเค
โอเคไหม
อืม
ฝึกกันได้ไม่ยากฝีมือ
ใช่
ที่เก็ตเนี่ยดูดีโคตรตึงอ่ะผู้หญิง
เอาพื้นฐานเอาพื้นฐานแล้วกันเอาไม่ต้องแบบว่ากูจะต้องเป็นแบบไม้บ้าเล่นเก่งตีอย่างเดียวไม่ไม่จำเป็น
ใจอาสาด้วยเหมือนไอ้เบฟอะใจอาสา
ชุบเป็นชุบลำเป็นรู้เหลี่ยมชุบอะ
เรื่อง
ไม่เป็น
เอาตัวรอดได้ตีคนก็ตายอะอะไรอย่างงี้ดีกว่าอะ
ใจอันดับหนึ่งคือใจอาสาที่จะชุบดีที่สุดเลยเหมือนไอ้เบฟ
ผม ผมไม่ได้อยากได้ของที่มันเก่งเวอร์วังนะ เออ แล้วก็อีกอันหนึ่ง การบ้านของลูกชิ้น ลูกชิ้นไป จำแมปวิธีการคอหรือสื่อสารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ของ ของเมืองนี้ให้ผมหน่อย
กูแล้วสินะ
ผมไม่รู้ว่าใครจะช่วยอะไรยังไงก็แล้วแต่ลูกชิ้นเลยแล้วแต่
อย่างน้อยก็ตีลุงทีตายอ่ะ
ถ้าถ้า ลุงทีอยากให้เขาเข้าลุงทีโอเคกับเขาอะไรก็ support ได้ก็โอเคผมก็โอเคอ่ะถ้าเขาทำได้อ่ะเออ
เราต้องจำให้ได้เดี๋ยวกูพาไปจำแล้วกัน
ก็จุดนี้คืออะไรตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้คืออะไร อืม
report
ติวน้อย
แล้วก็วิธีการสื่อสารในการเล่น story เพราะว่า ถ้าเกิดเราเรารับคนช่วงเนี้ย เรามีเวลาแค่เดือนเดียวเราจะต้อง เล่น story ผมไม่รู้ว่าจะหนักมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะอีกี่แก๊ง ผมอยากได้ความพร้อม ก็คือเรื่องการ report ต้องต้องต้องพอได้อ่ะไม่แย่ต้องไม่แย่
แต่เรื่องนี้ถ้าสำหรับสัมผัสมายังแย่อยู่
ก็ไม่เป็นไรฝึกกันได้
ฝึก หนักอยู่
ก็อันนี้ผมให้เวลาแค่แค่ห้าวันเนี่ยแหละห้าวันแล้วเราเดี๋ยว มาดูกัน ว่าว่าจะ โอเคหรือเปล่าจะผ่านไหม ส่วนเรื่องของคนในแก๊งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าลูกชิ้นก็เข้ากับคนในแก๊งได้หลายคนแหละก็ไม่มีปัญหา เนาะ
อยู่กับลิสมากกว่าอยู่กับโอเวอร์แลนด์เนี่ยมั้งกูว่า
นั่นแหละก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอเคก็ลองดูเนาะลูกชิ้นเนาะ
ครับ
ครับ โอเคประมาณนี้สักห้าวันแล้วก็มาดูกันว่า ทักษะการเล่นของลูกชิ้นจะ ได้มากน้อยแค่ไหน
หน่อยได้ไหมครับลุง
อืม แล้วเรื่องฟาร์มส่งอะไรอย่างเงี้ยลูกชิ้นไหวปะ
ได้ครับ
ขั้นต่ำวันละแสน
ชิว
โอเค
ขั้นสูงคือวันละสองแสน
วันหนึ่งหาได้เจ็ดแสน
ทำไง
โอ้ยอันนั้นมันฟาร์มผับ มันฟาร์มผับ
เลยอ๋อผมต้องเดินกลับมาเลยได้ยินเจ็ดแสน ทำไงครับ
มาเดี๋ยว
ไปไหมครับเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปทำ
เออไอ้บาโฟได้อยู่นะ
ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ
อ่า
เออไม่น่าไม่ไม่ไม่น่ายากเหลือแค่ ผมมองแหละผมวิเคราะห์ดูก็สำหรับลูกชิ้นก็เหลือแค่ skill play กับประสบการณ์ story แหละแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
อืมอืมภาพรวมๆอื่นๆก็มันก็โอเคเลย โอเคครับโอเคประมาณนี้
จริงๆเราอยากได้คนมีเวลาแหละหลักๆเลยอะเวลานี่คือที่สุดของทุกอย่าง
พูดตรงเลยนะพูดตรงเลยนะผมอยากได้คนมีเวลากับคนมีตังค์
อืม
ที่
ทุกอย่างมันฝึกได้
ที่ไม่ต้องแบบมาพึ่งส่วนรวมเยอะ
อืม
อืม
เข้าใจครับ
นั่นแหละ โอเค
ไม่ฟาร์มช่วยนะครับ
ทีนี้ของ
ไม่ฟาร์มช่วยนะครับช่วยพาฟาร์มได้แต่ไม่เออ
เหยินช่วย บอกล็อกเก็ตหน่อยดิ จับคู่จับคู่ฟาร์มให้ล็อกเก็ตหน่อย
อ๋อ
เออ
ให้มัน หาไม่เดี๋ยวผมว่าผมก็ช่วยน้องได้นะผมไปแทนเงี้ยแต่ว่าแต่ขอดันในแทนดัน
ไม่ไม่ไม่คือตอนนี้เองสองคนจับคู่กันก็ก็ทำไปก่อนแต่พี่อยาก อยากได้คู่ของล็อกเก็ตด้วย
อ๋อ
อืมเอาจับคู่ไปเลยจับคู่แล้วผมฟาร์มช่วยกันไปเลยอ่ะ คือ อ่ะพุ่งตรงนะคือตอนเนี้ย tier สองเราอ่ะจะต้องจะต้องไปเยอะเอางี้ดีกว่า มันจะไปเยอะอย่างที่เรารู้กันเนาะผมก็อยากให้ tier สองเราขึ้นมาแทน
อืม
ได้ได้พี่
อยากให้คนอื่นขึ้นมาแทนเหมือนกันโดยที่แบบว่า แก๊ง support ได้แหละส่วนหนึ่ง คือถ้าแบบว่าจะให้มันขึ้นหมดทั้งหมดเลยทุกคน ไม่ไหวนะ มันหนักมันหนักไป
นี่ไงซาโตชิไงไม่มีคู่นะก็ไปฟาร์มกับล็อกเก็ตได้นะ
เออก็คุยกันว่ามึงจะวางแผนจัดการฟาร์มกันยังไงอะไรเงี้ย เออ เหมือนกันเลยเคสเดียวกันกับซูลูกับบาโฟก็คือ ขอสิ้นเดือนอะ งานหนักหน่อยนะ เราชี้โอเคปะ
มาแล้ว จะแขก
เอาว่าไงครับเรียกผมหรือเปล่า
ใช่โอเค
ไอ้ชาร์กคนส่งเงินเป็นไงบ้าง
ส่งอยู่แต่ขาดอยู่หลายคนอยู่เดี๋ยวผมดูให้
จี้เลยถึงวันจี้ตอนนี้จี้ได้แล้ว
ขออีกทีขออีกทีพี่
ก็คือให้เองจับคู่กับไอ้ล็อกเก็ตดันอาวุธกันสองคน
ครับผม
เหมือนที่เหยินกับแทนคุณทำอ่ะ
ขาดเจ็ดคนครับขาดเจ็ดคน
เออเอาแบบนั้น
เหลืออะไรเดี๋ยวพี่ช่วยน้อง
ได้เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมต้องคุยกับน้องด้วยนะ
เออเพราะว่าล็อกเก็ตมันมันเป็นแบบเด็กที่ยัง
ไอ้
อยู่ด้วยไงพี่
พวกพวกเพชรหรือพวกเศษไม้อ่ะที่จะขึ้นอะไร
ไอ้พวกของเล็กๆน้อยๆอ่ะจุกลุกจิกลิกอ่ะมาบอกลุงทีเลย
เออ
ได้พี่ได้ได้
เหรียญลึกลับพวกไม้พวกเพชรพวกอะไรเงี้ย
พวกพวกคอยอ่ะพี่
ของหนักๆอ่ะของหนักๆหามาส่วนหนึ่งมาใช่หามาหามาเยอะๆเลยก็ดีเออแล้วก็โอเคเดี๋ยวซาโตชิลองไปคุยกับล็อกเก็ตเอาดูว่าจะยังไงสิ้นเดือนให้เวลาถึงสิ้นเดือนใครคนใดคนหนึ่งต้องถือ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไม้มีดปืนอะไรสักชิ้นหนึ่งอ่ะใครคนใดคนหนึ่งต้องทำต้องถือ
ได้พี่
สิ้นเดือนนะ
เอกขยันหน่อยนะเว้ย
โอเคได้สองคนแล้วได้สองคู่ละอันนี้ได้สองคู่ละ
คุณนี่ก็ต้องไปดันมีดนะครับคุณลูกชิ้นครับ
เอาดีเล่นไม่เป็นเลยนะ
ก็ต้องเล่นอ่ะปากหลามอ่ะ
ยังไง
อย่างน้อยปากหลามไอ้เบฟเป็นไรเนี่ย
เบฟงง
ฮะ
เบฟงง
เด็กลุงไม่รักแล้ว
ไอ้เบฟ
ติดจีลุงก็ไม่รักอีกต่อไป
เบฟจกปูหลบปูนได้แล้วเบฟ
บีบแต่เรียกเดี๋ยวค่อยจบวันนี้ไปทำงานมาแล้ว
บีบแต่เรียกนี้เสียมารยาทนะ
ไอ้เบฟเขาจะมาอยู่ลิสแล้วนะเนี่ย
ไปไปไปไหมพี่
รู้แล้วรู้ก่อนลุงอีก
เดี๋ยวผมไปพักก่อนครับลุงที
ครับครับเจอกันครับ
ลุงทีลุงทีลุงทีมีมันใช้กี่กล่องนะลุง
สองร้อยสองร้อย
เออสองร้อยกล่อง
มีไม่กล่อง
แล้วก็ไอ้นั่นสิบเหรียญ
ไม่ไม่
ตอนไม่
ไอ้ไซรัสมันจะดันอาวุธเองไอ้นี่อยู่นอกแก๊งแต่แค่แบบเล็งเข้าสล็อตแหละอย่างงี้แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาก็ให้มันไปหาจัดการตัวเองก่อน
ให้มันลองให้มันลอง
มันจะเท่าไหร่นะอะไรนะไซรัสเท่าไหร่นะ
เอ่อไอเดี๋ยวสิบสองนี้ผมจะเอาห้าพันเอามีดก่อนแล้วก็เดือนหน้าผมจะ
ห้าพันไม่ได้มีดหรอก
ตอนนี้ผมมีตังอยู่สอง เอ็ม พี่
อ๋อ
ห้าพันไม่ได้มีดห้าพันไม่ได้มีดแต่ปลาฉลามมาได้อยู่
เอ้ยเออปากหลามปากหลามไม่ใช่
ได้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 งั้นนะได้อยู่ห้าพันได้
ผมผมอยากผมอยากรู้ว่าถ้าสองหมื่นห้าเนี่ยมันจะดันถึงไหม
สองหมื่นห้ามีดเหรอ
ใช่
แล้วแล้วมีเวลาฟาร์มส่วนตัวไหมส่วนมีเวลา
ได้เงินประมาณสองล้าน
แล้ว
สวัสดีครับฟิว
ต้องไป
สวัสดีครับ
อีกก่อนถ้าถ้าซื้อโนบัวก็เล่นได้พี่
ก็ถ้าถ้าสองถ้าสองหมื่นห้าก็แล้วมีฟาร์มด้วยก็น่าจะพอนะน่าจะไหวนะเออผมว่าก็น่าจะไหวอยู่
ผมต้องซื้อโน้ตบุ๊กก่อนเวลาผมไปทำงานต่างจังหวัดผมไม่ได้เอาคอมไป
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้ามีโน้ตบุ๊กก็คือผมเล่นได้ทุกวัน
อืมอืมอืม
ใช่ ส่วนในส่วนต่างที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยอัดแต่เช้า
เออน่าจะไหวถ้าถ้า ถ้าถ้าสองหมื่นห้าด้วยแล้วก็ฟาร์มมือด้วยอ่ะ อัดด้วยอ่ะแต่ถ้าเกิดสองหมื่นห้าอย่างเดียวแล้วก็จะขึ้นมีดอ่ะ สิบสองสิบสองอาจจะได้อยู่มั้งใช่ไหมลุง
เออต้องต้องวัน
ได้ได้บวกอีกไม่ใช่เหรอพี่
เออมันอาจจะ อาจจะได้อยู่แหละอาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่
ต้องเติมช่วงสิบสองสิบสองนะ
เอออาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่ มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้
แต่สิบสองมันไม่ได้รถถูกป่ะพี่
ไม่ได้รถใช่
แต่แต่
รถมาซื้อในเมืองได้รถอ่ะ
แต่กูไม่ชัวร์นะเพราะกูเพราะกูไม่เคยเติมเลย ไม่เคยอยู่ทีหนึ่งนี่ว่า
เอาดี
ถามกูนี่
ได้เลยคือมึงต้องเปิดได้เนี่ย skin อาวุธอะน้อง
ถามกูเนี่ย
จะได้เปิดได้
เออแต่ถ้าถ้าได้กล่องกระสุนก็มาขายกูสองแสนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วผมไปดูวันล้านห้า
อะไร
ล้านห้าก็ยังเกือบโง่อยู่นะ
วันนี้ผม
เข้าเข้ากันเป็นพี่เป็นคุย
เอ้ยวันนี้ผมรับกระสุนมาในนี่นะล้านสามนะ
ยังรับใครไม่ได้เลยใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะพี่อิวเดี๋ยวผมจะไปพักนะตีจะตีสี่
ไปไหนอ่ะรีบไปไหนอ่ะโอ้
ครับแบบมันถึงเวลาแล้วพี่ถึงเวลานอนแล้วนะ
โอเคครับ
ผมอนามัยนิดนึง
เฮ้ยหมออยู่เฉยว่ะ เขาไปจัดการวงการหมอแล้ว ถ้าสองหมื่นห้าหรอถ้าสามหมื่นจะได้เงินประมาณสองล้าน แต่ของก็ฟูอยู่นะได้อยู่แหละขึ้นอาวุธได้คนหนึ่งอ่ะ แต่กูก็มีของเก่าติดตู้อยู่แล้วด้วยไงมันก็อาจจะงงๆ แต่กูเนี่ยหนักใจเลยน่าจะต้องเติมยอดเกินห้าหมื่นทุกเดือนได้มั้งเนี่ยดูทรง
ถูกครับลุง หน้าที่นี้เป็นของลุงแล้วล่ะ
เนี่ยเออ ชีวิต slow life กูก็ต้องหมดไป
ลุงผมเข้ามาจัดการระบบพันแล้วนี่
รู้แล้ว
ผมเดินเต็มเต็มตัวแล้วเนี่ย
ชีวิต slow life กูหมดเลย
จากที่ผมเล่นชิวๆของผมไปแต่ในวันๆเนี่ย ไม่ชิวแล้วเนี่ย
สู้ๆครับลุง